สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราพัก Next Gen ไว้ก่อนนะฮะ วันนี้เอาไอ้แสบมาออกงาน หกล้อ มาอยู่กับ KOMATSU PC สองร้อยรุ่นแปดนะฮะ เอ็น วัน ตัวนี้น่าจะใช่นะ ตัวจี๊ดในตำนานนะผม แต่เป็นคนละคันกับคลิปท่าทรายเรานะฮะ วันนี้คนขับ เป็นทุกข์เลยแหละ ดูครับ น้ำยาแอร์หมดฮะ แอร์ไม่เย็นดูที่เปิดทุกประตูทุกบานนะ บานหน้าบานบนบานข้างเปิดหมด ตัวนี้ยังไม่มีกล้องหลังนะฮะ แต่ก็มีกระจกเอาไว้ส่องอยู่ตรงตูดพอดี โอ้ยเร่งเครื่องแล้วเร่งเครื่องแล้วเร่งแล้ว เอาแล้ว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 อ้าว พอนี้อะ งานหกล้อนะเข้ามานี่ไม่ขาดสายเลยนะครับ นี่เป็นดินทรายนะฮะโอ้ดินแบบนี้นี่กินบุ้งกีกินฟันดีเหลือเกิน อากาศแบบนี้ผมนี่ไม่กล้าไปนั่งไหลเลยฮะ กลัวตูดสุก ร้อนแน่นอน เดี๋ยวต้องลองดู ถ้าไม่ร้อนมากก็จะจัดให้ครับผม ถ้าร้อนเกินไปก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันร้อนจริงนะครับร้อนแบบร้อนไฟลวกเลยแหละ ตอนนี้ Next Gen เราก็จอดสงบนิ่งอยู่นะฮะ พี ทู กับ KOMATSU ก็ออกงาน ขุดสระนะฮะ ตอนนี้สองคันยังเอาอยู่ แต่ไม่ต้องห่วงครับเร็วๆนี้ได้ออกงานใหญ่แน่นอน Next Generation เรา ถ้าตักแบบนี้ผมดูทรงแล้วน้ำมันสองร้อยน่าจะเอาไม่อยู่วันๆนะครับตักอย่างนี้นะครับ ล้วงลึกๆนะ ต่อเนื่อง แปดโมงเช้าพักเที่ยงห้าโมงเย็น สองร้อยลิตรน่าจะเอาไม่อยู่ฮะ อ่าแต่ไม่ต้องฮะเคาะเอารู้กัน ไปแล้วเด็กชายสกาย สกายไรเดอร์ โอ้มานั่งไหลนะโคตรร้อนตัวเนี้ย โอ้ร้อนตูดใช่ไหมได้เอา รองเท้ารองก้นนั่งนะเนี่ย โอ้ยร้อนจริงจัง สุดเอื้อม เสียงเขาก็ซีดซาดดีเหมือนกันนะฮะ เต็มเต็มอุ้มฮะเต็มเต็มอุ้มสี่ตัดงานเที่ยวมาตรฐานครับ ปั๊มปั๊ม วู้ร้อนตูด มาแล้วสอทอคันแรง เอฟ ซี สาม เจ ถอยถอยถอยพี่ถอย ลุงเขาขับนิ่มมากเลยนะดูเพลินดิ smooth ฮะ แต่ผมชอบบุ้งกี่นะชอบบุ้งกี่รุ่นแปดก่อนจะเป็น เอ็ม ศูนย์ นะฮะ บุ้งกี่ค่อยไปอย่างเงี้ย ปลายซ้ายขวาเขาจะ เคียวจะแทงออกอย่างงี้ ถ้าเกิดเป็นรุ่นแปด เอ็ม โอ เข้ามาก็มันฟันมันจะหุบอยู่ข้างในฮะ ไม่ค่อยชอบอย่างนั้นนะ เนี่ยดูว่าฟันเขาอยู่ข้างนอกไหมซ้ายขวา แหมเป็นจังหวะเลยนะครับ ติดฟันติดฟันติดเหงือก เจ้าของดูแลรถดีมากนะฮะ สภาพสมบูรณ์มากเลยดูบุ้งกี่ก็รู้ว่าเขาดูแลดีครับไม่มีสั่นคลอน ก็จะมีโดนอยู่เรื่องเดียว <laughs> เรื่องแอร์นะครับ เห็นคนขับว่าเพิ่งเป็นในวันนี้เมื่อวานนี้มั้งเนี่ย แอร์ น่าจะรั่วหรืออะไรสักอย่างนะครับอยู่ดีก็ไม่เย็นไปเฉยๆไปเฉยๆ ทำไม่ได้รถมารอแล้วงานต้องเดินฮะ ต้องลุยกันต่อ ตรงนี้ดูท่าแล้วก็น่าจะเป็นสระเหมือนกันครับอนาคตในขุดสระเหมือนกัน ดินดีมากเลยครับ อุ่มอุ้ม ชอบจริงครับเวลาตักดินชื้นๆแบบนี้เวลาแมคโครเขาตักเนี่ยมันยกมาทีมันเต็มอุ้มฮะนะครับ เต็มปากเต็มคำมันไม่ร่วงเหมือนดินร่วนเหมือนดินแห้งนะฮะ ดูแล้วมันยังไงมันสะใจดี นะครับดึงดึงดึงมา ยกขึ้นมาเต็มบุ้งกี่ครับ ดูเพลินตาดิ โอเคครับผมจบไปอีกหนึ่งชุดฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวเด้อ เข้าไปกดติดตามด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆผมจะแจ้งให้ทราบในเพจนะครับ ขอบคุณครับ ปิมปิม